สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับดรนายแพทย์มโน เลาหวณิชที่ปรึกษากรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้อำนวยการสถาบันคานธี มหาวิทยาลัยรังสิต ดรมโนมีผลงานพิมพ์ที่ สนั่นวงการพุทธศาสนาคือเหตุเกิดที่พศหนึ่ง และ
เหตุเกิดพศหนึ่ง
แต่ อันนี้นะครับเหตุเกิดพศหนึ่งตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบเล่ม ในอนาคตจะพัฒนาเป็นอีบุ๊กเพื่อที่จะ สะดวกในการโหลดสะดวกในการนี้ในอนาคต
ครับ
ครับแต่ผลงานเล่มล่าสุดที่จะจะสร้างสีสันหรือสนั่นวงการคนอ่านนี่คืออะไรครับดรเล่มนี้
อันนี้คือหนังสือเรื่องยิวฮะ
ครับ
เรื่องเครือข่ายยิวนานาชาตินะครับอันนี้เป็นหนังสือแปล
ครับ
ผมไม่ได้เขียนเอง
เป็นหนังสือแปล
ครับ
ทำไมดรเลือกแปลเล่มนี้หนังสือเล่มนี้มันระดับโลกมันคืออะไร ดรถึงเลือกแปล
ประวัติหนังสือเล่มนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้ว
เขียนเมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้ว
เริ่มนะฮะเริ่ม คือในเฮนรี่ฟอร์ดซึ่งเป็นนักปฏิวัติอุตสาหกรรมคนสำคัญของโลก
ครับ
คนที่เป็นคนตั้งฟอร์ดมอเตอร์
ครับ
แกเป็นคนคิดวิธีการผลิตรถยนต์ ได้ทีละเยอะๆโดยใช้สายพานการผลิตนะฮะ
ครับ ครับ
แกเป็นคนไม่ชอบยิวฮะ แกคิดว่ายิวเนี่ยเป็นคนมาทำลายสังคม
ครับ
โลกไม่ใช่สังคมอเมริกัน
ครับ
แกก็ตอนนั้นตอนแกเป็นมหาเศรษฐีในอเมริกาแล้วเนี่ย แกก็ให้ ให้ทุนนักวิจัยจำนวนมากเลยนะฮะ ทำงานวิจัยเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมชาวยิวเครือข่ายชาวยิว อิทธิพลชาวยิวว่ามาจากไหน
ครับ
นะครับ แล้วก็เขียนเป็นหนังสือเป็นบทความลงเป็นซีรีส์ยาวเลย
โจมตีหรือต่อต้านหรือให้ความรู้
ยาว ให้ความรู้ ให้ความรู้ดูแล้วเป็นกลางๆนะ แต่ว่าภาษาที่ใช้เนี่ยนะครับ ในในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะคะเขาเรียกว่า Newborn Independence เนี่ย
เป็นหนังสือพิมพ์
เป็นหนังสือพิมพ์เป็นวารสารนะฮะออกรู้จะเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนเนี่ยไม่ทราบ
ครับ ครับผม
แต่ออกติดต่อกันนาน
ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ประวัติตั้งแต่นู่นเลยฮะตั้งแต่โคลัมบัส ไปค้นพบทวีปอเมริกา
ครับ
นะฮะ ก็เล่ามาเรื่อยมาจนกระทั่งสมัยที่ศตวรรษสิบเก้า จนตอนนั้นเนี่ยยิวเริ่มเป็นใหญ่ละ
ครับ
ในอเมริกานะครับ
เดี๋ยวก่อนอยู่เป็นชนชาติหรือศาสนาหรือเป็นลัทธิ
ชนชาติชนชาติ
ชนชาติ
อ่าแล้วเขาก็อธิบายเสร็จว่าว่าศาสนายูดายคือเป็นศาสนาของยิวอะนะครับ
ครับ
เป็นยังไงนะครับแล้วเขาทำไมเขามีความภาคภูมิใจในศาสนาของเขา
ครับ
คืออิสราเอลเนี่ย เป็นชาติไม่กี่ชาติในโลก ซึ่งเชื้อชาติกับศาสนาเนี่ยมันไปด้วยกัน แล้วก็ถือว่าเขาเป็นชาติที่พระเจ้าโปรด
ครับ
พระผู้เป็นเจ้า คือ ศาสนายิวดายนะครับ หรือศาสนาที่มีศาสดาชื่อโมเสสเนี่ย คริสตศาสนาศาสนาอิสลามเนี่ย สามศาสนานี้นับถือพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันหมด องค์เดียวกันหมดเลย
เป็น ศาสดาองค์เดียวกัน แต่มี
เป็นไม่ไม่ศาสดาคนละคน แต่นับถือพระเจ้าองค์เดียวกัน
และพระเจ้านี่มีลูกศิษย์สามคนสมมติ
ไม่ไม่ใช่ลูกศิษย์สามคนแต่คนหนึ่งในช่วงเวลาที่ต่างกัน
อ๋อ
นะครับ เขาก็เชื่อเหมือนกันว่าพระเจ้าสร้างโลกใน หกวัน
ครับ
และหยุดวันที่เจ็ดอยู่พักในวันที่เจ็ดเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็เชื่อว่าอาดามกับอีฟเนี่ยเป็นเป็นมนุษย์คู่แรกที่เป็นต้นกำเนิดของบรรพบุรุษของมนุษย์เหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อว่ามีโนอาห์ซึ่งมีเรือ
ครับ
ใน ตอนช่วยไม่ให้น้ำท่วมโลกอ่ะมีน้ำท่วมโลกแล้วโนอาห์เอาสัตว์ขึ้นไปอยู่บนเรือ
ครับผม ครับ
นะครับเหมือนกัน
ครับ
แล้ว ต่อมาก็คือ จุดสำคัญก็คือศาสดาในศาสนายูดาห์ก็คือโมเสส โมเสสเป็นผู้ปลดปล่อย ชาวยิว
ครับ
ซึ่ง พวกอาหรับไอ้พวกอียิปต์จับไปเป็นทาสนะครับ
ครับ
สร้างพีระมิดสร้างอะไรเนี่ย แล้วก็โมเสสเป็นคนปลดปล่อย
ครับ
พวกยิวออกมาแล้วก็หนีตายข้ามทะเลแดงมา
ครับ
จนกระทั่งแหวกน้ำพระเจ้าแหวกน้ำ
ครับผม
นะครับข้ามอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จเสร็จแล้วทะเลแดงก็เวลากองทัพอียิปต์ เลื่อนพลมาเข้าไปน้ำก็
ทั่ว
ก็ทะเลาะเข้าทะเลก็
ปิด
ปิด พวกทหารอียิปต์ก็ตายกันหมด
ครับ
นะครับอันนั้นก็เป็นความเชื่ออยู่ในคัมภีร์
ครับ
ของศาสนายูดาห์
ครับ
แล้วก็อยู่ในคัมภีร์ Old Testament
ครับ
ของคริสตศาสนาและของพวกยิวก็พวกพวกมุสลิมก็เชื่อแบบเดียวกัน เชื่อแบบเดียวกัน
ชื่อ โอเค
คราวนี้ในศาสนา
เดี๋ยวดรมันครับ
ใน ในศาสนายูดาห์เนี่ยเขาก็เชื่อว่าในที่สุด จะมีพระเมสไซนะฮะเมสไซยาเนี่ย
ครับผม
คนสุดท้ายนะครับเป็นทูตสวรรค์เป็น prophet เนี่ย มาก่อนวันสิ้นโลกก็เรียก Judgment Day นะฮะ Judgment Day เนี่ยจะมาถึงวันไหนก็ไม่รู้
ครับ ครับ
บางคนก็เชื่อว่าอีก สี่สิบ ปีข้างหน้า สามสิบ ปีข้างหน้า Judgment Day ก็มามาถึง
ครับ
ก็มีนะครับ แล้วก็ในพวกพอสมัยพระเยซูคริสต์เนี่ย เพราะฉะนั้นชาวคริสต์ส่วนหนึ่งก็ถือว่าพระเยซูคือพระเมสไซ
ครับ
นะครับเมสไซยา
ครับ
พอสมัยศาสนาอิสลาม ชาวมุสลิมก็เชื่อนึกกันว่าพระนบีมุฮัมมัดก็คือพระเมสไซ เป็นเป็นศาสดาองค์สุดท้ายเป็น prophet คนสุดท้าย
ครับ
ก็คือเหมือนกับพระศรีอริยเมตไตรอ่ะ
ครับ
ที่มาโปรดโลกนี้ก่อนที่โลกจะแตก
ครับ
นั่นแหละครับก็เป็นความเชื่อที่ มาในทิศทางเดียวกันหมด
ครับเหตุเหตุผลที่ดรเอาหนังสือมาหยิบขึ้นมาเขียนหรือมาแปลเพราะอะไร
มีบัตรหลวงท่านหนึ่ง
บาทหลวงเลย
บาทหลวงในคริสตศาสนาท่านสนใจ
ครับ ครับ
แล้วก็ ท่านก็ไปหาคนแปลมาแล้วนะ
ไม่ work
สี่ห้าคน
ไม่ work เหรอ
เป็นด็อกเตอร์จบปริญญาเอกทั้งนั้นจบเมืองนอกทั้งนั้น
ครับ
แล้วก็ให้แปลบางคนก็แปลไปได้ไม่กี่หน้าก็เลิกเพราะมันยาก มันยาก
แปลจากภาษาอังกฤษ
แปลจากภาษาอังกฤษ
มันยากเพราะว่าใช้ศัพท์ไทยเข้าไป
มันมีศัพท์เทคนิคเยอะครับที่มันยากเพราะมีศัพท์เทคนิคเยอะแล้วคนเขียนเนี่ยผมบอกตรงๆว่า จงใจให้ยาก จงใจให้ยากให้ซับซ้อนนะครับ
ให้ตีความออกมายาก
ให้ยากภาษาแม้กระทั่งคนคนอเมริกันคนอังกฤษอ่านก็บอกว่ายากไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่ะเรา อ่านไม่รู้เรื่อง
ยาก
ครับ
ผมมาแปลตอนแรกโอ้โหยาก แต่ผมก็แปลจนจนจบอ่ะใช้เวลาเดือนหนึ่งเสร็จ
ใช้เวลาเดือนหนึ่ง ในนี้นำเสนออะไรบ้างครับ
ในเสนอว่าคือจะให้เห็นนะครับว่าคือคือผู้อ่านผมต้องบอกอย่างนี้ว่า
ผู้อ่าน
ผมมีเพื่อนเป็นเป็นยิวหลายคนนะ แล้วทุกคนที่ผมรู้จักเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่ดีทั้งนั้นแหละ
ทำไมเดี๋ยวอ่ะอ่ะดรพูดก่อน
แต่ว่าแต่ว่าการนำเสนอเนี่ย เป็นการนำเสนอที่ที่มีอคติผมบอกเนี่ยมีอคตินะ
อ่า
กับยิว แล้วก็มีการนำแปลหนังสือเล่มนี้ โดยพรรคนาซี
ครับ
เอาไปในภาษาเยอรมันแล้วเพื่อให้คนเยอรมันเกลียดยิว
อ่าครับ เดี๋ยวยิวทำไมเป็นคนที่หลายชนชาติต้องเกลียด
เขาเกลียด
ว่ามันเกิดอะไรเกิดเกิดเกิดการปลูกฝังเรื่องไงบ้าง
คืออย่างนี้ครับยิวเนี่ยเป็นชนชาติที่เขาผนึกกำลังกันแน่น ว่าทำเขาเนี่ยเข้มแข็งมากนะ
ครับ
แล้วก็เชื่ออะไรเชื่อจริงว่าทำครอบครัวนี้แน่นมากเลย
ครับ
แล้วเขามีหลักการในการเลี้ยงลูกผมเคยคุยกับคนยิวอ่ะเปิดใจคุยกับเขาว่า ทำไมคุณเลี้ยงลูกได้ดี
ครับ
เขามีหลักการอยู่ข้อเดียวเองนะเขาบอกว่า
ครับ
พ่อเขาเลี้ยงลูกเขามายังไงเนี่ย เขาต้องเลี้ยงลูกเขาดีกว่าพ่อเขา แค่นี้เอง
หลักการง่ายๆเลยคือให้ดีให้ดีกว่าให้ดีกว่า
ง่ายๆเลย ใช่แล้วเขาเขา ผมไปดูครอบครัวของ ของ ชาวยิวที่เคร่งครัดนะเป็นพวก conservative
ครับ
พวกนี้ก่อนลูกจะนอนเขาจะอธิษฐานสวดบนหัวของลูกนะ ลูกอายุสี่ขวบห้าขวบอธิษฐานให้ลูกเป็นคนดีประสบความสำเร็จ ทุกวันแล้วก่อนไปนอน
ครับ
ทุกวันฮะ แล้ววัน วันซับบัตของเขาอ่ะ วันศุกร์นะ
ครับ
ทั้งเมืองนะเยรูซาเล็มเงียบหมดรถแทบไม่มีแล่นเลย
ครับ
เงียบ แต่พอตอนค่ำปุ๊บโอ้โห รถวิ่งกันขวักไขว่แล้วก็มีการตอนเย็นก็ฉลองกันร้องเพลงกัน นะเขาอดอาหารนะฮะทั้งวัน
ครับ
แล้วพวกนี้เนี่ยเขาไม่กินหมูนะฮะ ก็เรียกซาบะโตของเขาเนี่ยซับบัตเป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ ครับ
เพราะงั้นเพราะว่าพอพระเจ้าสร้างโลกในหกวันนะวันที่เจ็ดพัก
ครับ
เพราะงั้นเขาหยุดจริงๆเลย
อ่า
เพราะงั้น วัฒนธรรมของเขานี่ทำให้คนยิวเนี่ยไปที่ไหนยังมีความเป็นยิวอยู่
ครับ
ตัวหนังสืออักขระเขาภาษาฮีบรูเนี่ย ก็ยังคนก็ต้องอ่านผ่านจากรุ่นสู่รุ่นติดต่อกันมาเป็นพันปีขนาดยิวก็โดน โดนพวก อะไรบาบิโลนมาตีแตกประสานท่านเซนไป เมื่อ สามพัน กว่าปีที่แล้วแล้วก็มารวมกันอีกที่เยรูซาเล็มถูกโรมันตี แตกประสานซ่านเซนเผากรุงเยรูซาเล็มเรียบร้อย
ครับ
กองทัพโรมันเข้ายึด แล้วยิวก็กระจายไปในเอธิโอเปียในยุโรปแม้กระทั่งไปที่จีน
ครับ
ก็ยังมียิว แต่ยิวก็ยังรักษาความเป็นยิวอยู่ได้
อ่ะดรแฮร์ริสันฟอร์ดประสบความสำเร็จในการที่จะต่อต้านยิวไหมหรือใน
ไม่
หรือในที่สุดยอมรับเลย
ไม่ถ้าแฮร์ริสันฟอร์ดยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันนะ
ครับ
ผมว่าแกคงตกใจ
ทำไมอ่ะ
เพราะยิวยึดอเมริกาไปเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
จริง
อ่าบริษัทยิวที่ขึ้นชื่อว่าใหญ่ หรือธุรกิจของยิวเป็นธุรกิจกลุ่มไหนครับ
รู้จัก Facebook ไหม
อ่า
มาร์คซักเกอร์เบิร์กยิว
เฟซบุ๊ก ที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นยิว อ่ะยิวแต่งตัวยังไงลักษณะเอกลักษณ์ของเราจะรู้ได้ไงว่าเดินไปทำคนไหนเป็นยิว
เราบอกไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเชื้อชาติ
ยิวอยู่ในอย่างนี้หมดเลย
อ่าเขาเขาแต่งตัวเหมือนคนธรรมดานี่แหละ
ครับ
ยกเว้นพวกที่เป็น ultra orthodox
ครับผม
พวกนี้นะครับเขาจะไว้เปียใส่หมวกสีดำนะฮะ
อ่า
ใส่เป็นหมวกถักลงมาใส่ชุดสีดำตอนนั้นพวกนี้จะเคร่งศาสนามาก
ครับ ครับ
shake hand นี่เขาไม่ไม่ shake hand ด้วย
ครับ
เขาไม่ยอมรับ
ครับ
เขาจะเคร่ง แล้วแต่งงานนี่จะมีเป็นพิธีรีตรองต้องท่องมนต์ท่องภาษาอะไรฮิบรูเขาเยอะแยะไปหมด นั่นเป็นพวก ultra orthodox แล้วพวกนี้ไม่ต้องเป็นทหารนะก็ยกเว้น
ครับ ครับ
ของอิสราเอลเขา
ครับ
แล้ว
ยิวในประเทศไหนจำนวนประชากรสูงสุด
อเมริกา
เฮ้ย
อเมริกามียิวมากสุด ฮะ
ทำไมอเมริกายังมีคือเวลาภาพยนตร์อะไรเนี่ยเราถึงต้าต่อต้านในพวกหนังพวกยิวพวกยิว
ก็เนี่ย
เพราะอะไร
ยิวครอบครองอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
แล้ว เขาเป็นชนชั้นนำ
ครับ
ซึ่ง บริษัท ธนาคารใหญ่ๆเงินทุนหลักทรัพย์เนี่ยยิวเจ้าของคือยิวทั้งนั้น
เป็น เป็นของ ครับ
นิวยอร์กไทม์ซึ่งเป็น หนังสือพิมพ์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกอ่ะ
ครับ
เจ้าของคือยิว
บ้านเรามียิวไหม
มีฮะมีซินากอกมีอะไรเรียบร้อย
มียิว
ครับ มีพวกยิวนี่เขาจะเข้มเข้มข้นมากนะฮะในเชิงวัฒนธรรม
ครับ
แล้วดนตรีเขาเนี่ยจะเร่งเร้าปลุกให้เกิดความรักความสามัคคีคนในชาติเขาอย่างมาก
ผมอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยแล้วได้อะไรถ้าผมซื้อไปอ่าน
สิ่งหนึ่งก็ได้ประสบได้ความรู้ไงฮะ
ครับความรู้แน่นอน
ว่าทำไมยิวถึงครองอเมริกา
ครับ
เริ่มตั้งแต่โคลัมบัสเลยครับ
ครับ
คนที่ให้เงินโคลัมบัสไปเนี่ย ในการไปสำรวจเพื่อหาทางไปอินเดียเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งคน ซึ่งโคลัมบัสไปเจอ ก็ยังนึกว่าเป็นอินเดียเลยเรียกอินเดียนแดงความจริงไม่ใช่อินเดียนอะไรเลย
ครับ
เป็นพวก Native American ที่เขาเป็นคนพื้นเมืองอยู่นะเป็นพันปีแล้ว
ครับ
คนที่ให้เงินทุนไปนะฮะที่เราเชื่อกันตามประวัติศาสตร์ว่าเป็นพระนางเป็นพระราชินีอิซาเบลของสเปนน่ะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นายทุนคนสำคัญที่เป็นคน advance เงินก่อนเนี่ยเป็นชาวยิว แล้วก็มีมีขุนนางนะฮะ ซึ่งเป็นเขาเรียกลอร์ดแชมเบอร์เลน
ครับ
นะฮะเป็นเหมือนกับเป็นกรมวัง
ครับ
ของ พระนางพระของควีนอิซาเบลล่าเนี่ย
ครับ
เป็นชาวยิว แล้วก็มี ขุนคลังอีกคนหนึ่งเป็นคนยิว ทั้งหมดเนี่ย ลงขันกันและให้เงิน แล้วคนที่กระโดดลงจากเรือคนแรกเลยนะฮะ
ครับ
เป็นยิว แล้วคนเนี้ยเป็น
ไม่ไม่ใช่คนนั้นที่ไม่ใช่ที่เราไปดูลายเท้าอ่ะใครนะ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่โคลัมบัส
ไม่ใช่คนละคือที่ต่างประเทศเขาไปดูรอยเท้าโคลัมบัส
ไม่ใช่
<laughs> ผมก็
คนแรกโคลัมบัสยังอยู่บนเรือเลยครับโคลัมบัสกลับมาตอนหลังถูกติดคุกนะ
เพราะอะไร
ก็ก็โดนข้อหาว่าไปโกงอะไรต่างๆเยอะแยะเลย
คนแรกที่เหยียบอเมริกาไม่ใช่โคลัมบัส
เป็นคนยิว
เป็นคนยิวแต่รอยเท้าที่เราไปดูกันนะครับต้องไปดูอะถ้าไปเมืองนี้ผมไปดูมาแล้ว
ครับ แล้วคน แล้วคนที่กระโดดลงมาเนี่ยเป็นคนยิวครับ
ครับ
แล้วบนเรือเนี่ยมีแพทย์ยิวเนี่ยติดไปด้วย
ครับ
แพทย์ประจำเรือ
ครับ
แล้วคนเนี้ยเป็นคนที่ นำเอาใบยาสูบมาอเมริกา
ครับ
แล้วก็เป็นคนแรกที่ ทำให้เกิดธุรกิจทำซิก้า
ครับ
ขึ้นมา คนยิวทั้งนั้นเพราะงั้นยิวครองตลาดยาสูบมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบห้าโคลัมบัสเรื่อยมา แล้วคนยิวก็ไปตั้งรถลากนะฮะในใน ในบราซิล ปรากฏว่า ประชาชนไม่ชอบโดนขับไล่ไปอยู่ที่ไหนอยู่อเมริกา ก็เลยมายึดของแล้วเขาไม่เลือกงานครับ เขาทำงานหนักเอาเบาสู้ ทำงานที่คนยุโรปไม่ทำอ่ะเขาทำ
ครับ
เก็บขยะเงี้ยดูดซ่วมเงี้ยก็ทำหมด
ครับ
เก็บหอมรอมริบแล้วก็สามัคคีกันมากแล้วเข้าไปยึดตลาดการเงิน
เริ่มจากเรื่องต่ำสุดไปสูง
ตลาดการเงิน
ต่ำร่วมครับ
หนังสือพิมพ์
ครับ
สื่อมวลชนตอนหลังก็มีภาพยนตร์ก็ยึดอีก มันเจ้าของบริษัทภาพยนตร์เนี่ย Time Warner นะฮะ
ครับ
ก็ยิวทั้งนั้น นักสร้างภาพยนตร์
ครับ
ใหญ่ๆยิวทั้งนั้น
เราซื้อหนังสือด็อกเตอร์ได้ที่ไหน
ตอนนี้ยังไม่ขาย
ไม่ว่าอีกหน่อยจะวางมีแผน
จังจัง Facebook ฮะจัง Facebook
Facebook ชื่อ
ก็เนี่ยก็จะขึ้น Facebook สั่งจากเนี่ยจากเหตุเกิดพศหนึ่ง
Facebook เหตุเกิดพศหนึ่งนะครับ
ครับเนี่ยฮะ เพราะงั้นในเรื่องนี้ก็อธิบายเสร็จสรรพ แต่คนยิวโดยโดยส่วนตัวผมนะ เป็นคนดีซะเกือบทั้งหมดซื่อสัตย์
ครับ
ไม่ใช่ขี้โกงนะ มีน้ำใจ
ซื่อสัตย์มีน้ำใจ
อ่ะ แล้วตรงไปตรงมา
ครับ
แต่ว่าในหนังสือเนี่ยก็จะเห็นว่า พอรวมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วเป็นขบวนการอย่างทำอย่างเป็นกระบวนการ
ครับ
เข้าไปในโบสถ์คิดอย่างหนึ่งเข้าไปโรงเรียนคิดอย่างหนึ่งเข้าไป ในการเลือกตั้งนะฮะคิดแบบหนึ่ง แม้กระทั่งเข้าไปล็อบบี้ในรัฐสภาอเมริกาตอนนี้จริงๆแล้ว อิสราเอลคนยิวนะครับเป็นคนปกครองอเมริกา
ครับ
เป็นอีกชนชั้นหนึ่งเลย วอลสตรีทเนี่ยของเขาเกือบทั้งหมดอ่ะ นะฮะ
ก็ ซื้อหนังสือได้ทาง Facebook เหตุเกิดพศหนึ่ง
ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีขายนะ
ตอนตอนนี้ยังไม่ได้วางยังไม่ได้โปรโมทนะครับเอาให้เป็นความรู้ก่อน
ฮะ ครับ
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ